นครฮิวใจวันนี้ชวนคุณผู้ชมติดตามเรื่องการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะ แน่นอนนะคะว่าการพัฒนาพื้นที่สีเขียวนำมาซึ่งสิ่งแวดล้อมที่ดี สุขภาพและสุขภาวะของประชาชนก็ดีขึ้นด้วย รวมไปถึงกายภาพของเมือง อุณหภูมิของเมืองก็จะลดลงด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างไรและในโอกาสไหนได้บ้าง ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสายกรีนนะคะ สายบุญหรือว่าสายอื่นๆก็ตามค่ะ วันที่ 20ที่จะถึงนี้นะคะ วันเสาร์เป็นวันอาสาฬหบูชา ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาทำบุญวิถีใหม่ด้วยการเวียนเทียนด้วยต้นไม้กันค่ะ โครงการนี้เป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ได้บุญเหมือนกันไหมรับฟังกันนะคะ กับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน กราบนมัสการนะคะ พระราชวัชรบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดจากแดงค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณธวัชชัยโตศิตระกูลนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะค่ะ ขออนุญาตเรียนถามคุณธวัชชัยก่อนนะคะโครงการปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ
ครับ
จริงๆต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะคะพินก็เคยมีโอกาสได้ไปปลูกด้วยเหมือนกันที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับก็เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะตั้งแต่ปี 2560 ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้
ค่ะ
นะครับในปี 2560 เนี่ยเราก็จัดงานปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะวิสาขบูชาที่สวนโมกกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะชวนคนเนี่ยปลูกต้นไม้บูชาคุณพระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชา
ค่ะ
ทีนี้ ต่อมาเนี่ย เราก็คิดว่า อยากจะเชื่อมโยงเรื่องของการ ปลูกต้นไม้เนี่ยกับกิจกรรมเวียนเทียนเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเวียนเทียนกันด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะ
ซึ่งหลังจากเวียนเทียนแล้วก็จะกลายเป็นขยะกองโตเป็นภาระของพระเณรแล้วก็คนที่จะต้องจัดการขยะ ทีนี้ เราก็คิดว่าถ้าชวนคนเนี่ยให้เปลี่ยนจากดอกไม้ธูปเทียนมาเป็นกล้าไม้แทนแล้วก็จะได้นำกล้าไม้เนี่ยไปปลูกนะครับเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นการสร้างถิ่นรมณีทั้งในวัดในบ้านนะครับ โดยที่ การปลูกต้นไม้ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นการที่จะ ทำให้การเวียนเทียนเนี่ยจะทำให้เพิ่มคุณค่าที่เราผูกพันกับต้นไม้ที่เราใช้เวียนเทียนเหมือนกับว่าเราได้ใช้บูชาพระแล้วเมื่อเราไปปลูกเนี่ยก็จะได้เกิดความรู้สึกผูกพันแล้วก็อยากจะดูแลให้มันเจริญงอกงามเหมือนกับบุญของเราเนี่ยได้เจริญงอกงามไปตามต้นไม้ด้วย
ซึ่งในปีนี้เองมีวัดที่เข้าร่วมโครงการนี้กว่า 190 วัดทั่วประเทศด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ไปที่วัดค่ะที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับอะไรบ้างหรือมีกระบวนการอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ทางวัดเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการจะมีการเตรียมกล้าไม้ไว้แจกนะครับขออนุญาตแสดงให้เห็นนะ
ค่ะ
กล้าไม้ก็จะใส่ถุง
ค่ะ
สวยงามแบบนี้นะครับ
อืม
ซึ่งในถุงเนี่ยก็จะมีเนื้อความที่เกี่ยวกับธรรมะเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
ว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นบุญอย่างไรและเราควรจะปลูกต้นไม้วิธีใดนะครับอันนี้ก็จะมีวิธีการปลูกต้นไม้ที่จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยอยู่รอดนะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง บาร์โค้ด ที่สามารถที่จะ QR code ที่สามารถที่จะสแกนเข้าร่วมกับโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นของกทม.ด้วยนะครับหมายความว่า
ค่ะอืม
เราเวียนเทียนเสร็จแล้วก็เอากล้าไม้เนี่ยกลับไปปลูกที่บ้านหรือที่สาธารณะใกล้บ้านก็ได้หรือจะในที่วัดนั้นเองก็ได้
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันนั้นเนี่ยก็สแกน QR code เข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นของกทม.
แปลว่าได้2ต่อนะคะ 1ก็คือได้ทำบุญด้วย2คือได้ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในบ้านของคุณเองและ3ก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเพิ่มต้นไม้ให้กับกรุงเทพมหานครผ่านโครงการต้นไม้ล้านต้นด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้อยากเรียนถามท่านเจ้าคุณนะเจ้าคะว่าการปลูกต้นไม้ในแง่หนึ่งแล้วค่ะสามารถที่จะเป็นสื่อธรรมได้อย่างไรบ้างค่ะ
เจริญพรก็มีในพระไตรปิฎกโดยตรง มีเทวดากลุ่มหนึ่งมาถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์เนี่ยขี้เกียจทำบุญ นานๆทำบุญสักทีหนึ่ง แต่อยากจะได้ผลบุญทุกวี่ทุกวัน มีบุญอะไรบ้างที่ทำครั้งเดียวแต่ส่งผลบุญประจำ พุทธองค์ก็เลยตรัสพระสูตรสูตรหนึ่งชื่อว่าวนโรปสูตร พระสูตรที่เกี่ยวกับการปลูกป่า ตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอารามโรปา วนโรปา เยชนาเสตุการกา คือพระสูตรนี้บอกว่าคนเหล่าใดก็ตามปลูกป่าสร้างสวนสาธารณะนะขุดสระน้ำทำถนนหนทางทำที่พักที่อยู่ที่อาศัย เขาทำครั้งเดียวแต่บุญของเขาส่งผลทุกวี่ทุกวัน ในพระสูตรมีพระสูตรโดยตรงชื่อว่าวนโรปสูตร เพราะนั้นก็คือนอกจากเป็นพระสูตรเนี่ยที่
ค่ะ
ตัดอานิสงส์ของการปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยปกติเราปลูกอะไรเราก็ได้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่การปลูกเนี่ย จิตที่เป็นกุศลแล้วกุศลชวนะจิตมันจะส่งผลให้เราเนี่ยอย่างน้อย500ชาติ
อืม
ก็คือทำด้วยจิตที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยในพระสูตรโดยตรงเนี่ยมันมีอยู่เมื่อมีพระสูตรโดยตรงชื่อว่าวนโรปสูตรถ้าใคร
ค่ะ
search เข้าไปในเน็ตเนี่ยพิมพ์คำว่าวนโรปสูตรจะไปเห็นเลยอ๋อพระสูตรที่บอกอานิสงส์ของการปลูกป่าปลูกต้นไม้สร้างสวนสาธารณะทำความสะอาดขุดสระน้ำสร้างที่พักริมทางบุญ 5อย่างเนี่ยทำครั้งเดียวนะแต่ส่งผลบุญทุกวี่ทุกวันเจริญพร
ค่ะ แสดงว่าการปลูกต้นไม้ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการทำบุญมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะคะแล้วก็อยู่ใน
เนิ่นนานแล้วเจริญพร พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกด้วย ซึ่งเราสามารถใช้เป็นแนวทางได้
เจริญพร
มีบุญเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยเงินอย่างเดียว
เจริญพร
นะเจ้าคะโอ้
ครับ
ทีนี้ค่ะ การประสานงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้โครงการนี้ขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับ ครับปีนี้เนี่ยเราขยาย ขอบเขตการทำงานเนี่ยไปสู่ภาคีต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับก็จะมีกรุงเทพมหานครที่เข้ามาร่วมมีกรมป่าไม้
ค่ะ
มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าเราได้รับการสนับสนุนจากสสส.
อืม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ค่ะ
ก็ทำให้เราขยายได้กว้างขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ย พระราชาคณะ พระสงฆ์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะท่าน เจ้าคุณ พระพรหมวัชระวิมลมุนีนะครับ ที่เป็นเจ้าคณะกทมนะครับท่านก็สนับสนุนให้วัดในกทมเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในวันอาสาฬหะเนี่ยก็จะมีวัดในกทม100 วัด
อืม
ที่ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนด้วยต้นไม้
ค่ะอย่างต้นไม้นะคะที่ได้รับมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนมีต้นอะไรบ้างคะ
ครับต้นไม้เนี่ยเรามีหลากหลายชนิดมากทั้งไม้ยืนต้น
อืม
ไม้ผล แล้วก็ไม้ที่เป็นพืชผักรวมทั้งไม้ประดับที่ช่วยดูดซับฝุ่น PM 2.5 เช่นพลูด่างเป็นต้นนะครับซึ่งแต่ละวัดเนี่ยเราจะเลือกว่าถ้าอยู่ในท้องถิ่นต่างจังหวัดเราจะเน้นประเภทไม้ยืนต้นหรือไม้ใหญ่เพราะว่าเขามีที่ปลูกมากและเราเน้นการสร้างป่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สร้างที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้
อืม
แต่ถ้าหากเป็นกรุงเทพเนี่ยประชาชน ซึ่งไปเวียนเทียนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่ในการปลูก
ค่ะ
เราก็จะเน้นเป็นไม้ดอกนะครับหรือว่าไม้ที่เป็นพืชผักกินได้เช่นกะเพราโหระพาแมงลักเนี่ยหรือแม้กระทั่งพริกเราก็แจกในงานเวียนเทียนนี้ด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
อืมนะคะใครที่อยากได้ต้นไม้ต้นไหนก็สามารถที่จะไปรับได้เลยนะคะสำหรับพื้นที่โครงการถ้ายกตัวอย่างสักนิดหนึ่งค่ะว่ามีวัดไหนบ้างนะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้และคุณผู้ชมสามารถที่จะไป ทำบุญในวันอาสาฬหบูชานี้ได้นะคะอย่างพื้นที่เราแบ่งเป็นภาคนะคะ 190 กว่าวัดเนี่ยคือกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะถ้าดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะคุณผู้ชมก็มีวัดอรุณราชวราราม
ใช่ครับ ครับ
ราชวรมหาวิหารนะคะมีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพค่ะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ ราชวรมหาวิหารแล้วก็วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรมหาวิหารด้วยอันนี้เฉพาะกรุงเทพนะคะยังมีภาคกลางภาคตะวันออกด้วยนะคะก็เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นผ่านทางหน้าจออย่างภาคกลางและภาคตะวันออกก็มีพุทธมณฑลค่ะวัดญาณเวศกวันนะคะที่ภาคเหนือค่ะ ลานธรรมพระเจ้าทันใจนะคะวัดพระธาตุเจ้าหลวงเทิงนะคะวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะวัดป่าสุขโตนะคะวัดป่ามหาวันวัดภูเขาทองและทางภาคใต้ก็มีวัดธัญญารามสุราษฎร์ธานีวัดท่าพญาวัดเลียบด้วยนะคะแปลว่าเราจะมีส่วนในการสนับสนุน ให้พื้นที่ของวัดมีความร่มเย็นมากขึ้นมีต้นไม้เยอะขึ้นด้วยโดยเฉพาะวัดที่ต่างจังหวัดทีนี้เรียนถามท่านเจ้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอย่างการที่เราปลูกต้นไม้ทำให้วัดมีความร่มรื่นค่ะทำให้เกิดพื้นที่รมณียสถานการมีรมณียสถานจะเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการเข้าถึงธรรมของพุทธศาสนิกชนเพิ่มเติมอย่างไรบ้างเพราะแน่นอนว่าการปลูกต้นไม้หนึ่งครั้งก็จะเติบโตต่อเนื่องไประยะยาวค่ะ
เจริญพรจริงๆแล้วในพระไตรปิฎกเนี่ยสถานที่พระพุทธเจ้าแนะให้ไปปฏิบัติธรรมมีอยู่สองที่
ค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโน้นโคนไม้โน้นเรือนว่างคือโคนไม้ก็คือตรงไหนที่มีต้นไม้เนี่ยเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเรียกว่าเป็นอุตุสปายะ อุตุสปายะคืออากาศเย็นสบายตามธรรมชาตินะเพราะนั้นก็คือสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยป่าภูเขาต้นไม้ แล้วก็สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็อยู่ใต้ต้นไม้ที่แสดงธรรมก็ใต้ต้นไม้ที่ปรินิพพานก็ยังอยู่ใต้ต้นไม้เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อุปมาพุทธศาสนาเหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะแล้วก็มีพระสูตรที่เกี่ยวกับ เรื่องของต้นไม้โดยเฉพาะที่เรียกว่ามหาสาโรปมะสูตร
ค่ะ
คือมองพุทธศาสนาเป็นต้นไม้ใหญ่ นะส่วนหนึ่งเป็นเปลือกส่วนหนึ่งเป็นกระพี้ส่วนหนึ่งเป็นใบส่วนหนึ่งเป็นแก่นพระพุทธศาสนาเนี่ยมองพุทธศาสนาภาพรวมคือต้นไม้ใหญ่
อืม ค่ะ
ที่ให้ดอกให้ผลให้เปลือกให้กระพี้ให้แก่นใคร มองพระศาสนาอย่างเช่นไปวัดไปแค่ทำบุญให้ทานอ๋ออันนี้ก็ได้แค่เปลือกได้แค่กระพี้บางคนเข้าไปวัดไปศึกษาธรรมไปปฏิบัติธรรมเพื่อเห็นอริยสัจทั้งสี่อันนั้นพวกคนหวังแก่น คือได้หวังแก่นของพระศาสนาเพราะฉะนั้นอุปมาพุทธศาสนาเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนากับต้นไม้จึงมีความเกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เจ้าค่ะ
และพุทธองค์ สรรเสริญในการปลูกและสรรเสริญในการใช้ต้นไม้เพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุธรรมเพื่อการอยู่อาศัย นั้นเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เนี่ยถ้าพระไปตัดต้นไม้ ถ้าของเขียวปรับอาบัติปาจิตตี
ค่ะ
ปลูกก็ได้แต่ถ้าไปตัดเนี่ยปรับอาบัติเลยเพราะนั้นคือในวินัยในพระสูตรในพระอภิธรรมจะพูดถึงประโยชน์ของต้นไม้ไว้มากมาย แต่เราไม่ได้ไปศึกษากันเท่าไหร่แล้วก็เลยไม่ค่อยเห็นแต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่เอาต้นไม้มาบูชาแล้วก็ไปปลูกแล้วก็จะเห็นที่ปฏิบัติธรรมเห็นแหล่งของอาหารเห็นหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้เพราะนั้นเป็นเสนาสนะสปายะในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งเจริญพร
เจ้าค่ะพูดถึง หลักธรรมคำสอนทางศาสนาของพระพุทธเจ้าเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นไม้ด้วยเช่นเดียวกันที่ถูกนำมาใช้เป็นภาพสะท้อนในการที่จะเข้าใจถึงชีวิตต่างๆด้วย
เจริญพร
เจ้าค่ะ
จริงๆปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยถามว่า นอกจากทางโลกเนี่ยทางโลกได้ลดโลกร้อนได้ปัจจัยสี่เป็นต้นน้ำลำธารแล้วเนี่ยปลูกต้นไม้หนึ่งต้นถือว่าได้สร้างที่ประสูติสร้างที่ตรัสรู้สร้างที่ปฏิบัติธรรมและสร้างที่ปรินิพพานถวายพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนจะเป็นพระเจ้าต้องสร้างบารมีมาหลายอสงไขยหลายล้านปีเลยแต่เราไปดักทางปลูกต้นไม้รอ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประสูติใต้ต้นไม้ปฏิบัติธรรมใต้ต้นไม้ตรัสรู้ใต้ต้นไม้แสดงธรรมใต้ต้นไม้สุดท้ายพระองค์ก็ยังนิพพานใต้ต้นไม้เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้คือสร้างที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานถวายพระพุทธเจ้าบุญนี้ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่สุดๆเจริญพร
ค่ะ เจ้าค่ะบุญมากโขทีเดียวนะคะคุณธวัชชัยคะอย่างปีนี้มีความพิเศษแตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็แตกต่าง2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่าการเชื่อมโยงสู่เครือข่ายที่จะขยายผลออกไป
อืม
อย่างตอนนี้เรามีการประสานงานกับสภาลมหายใจทางภาคเหนือ9 จังหวัด
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรที่พยายามรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาเรื่องฝุ่นควันพิษ
อืม ค่ะ
ต่างๆโดยเฉพาะ
อืม
PM 2.5 นะตอนนี้ก็จะมีวัดจากทางภาคเหนือเนี่ยหลายจังหวัด
ค่ะ
เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนด้วยอันนี้ก็โดยการสนับสนุนและก็ประสานงานของสสส.นะครับส่วนในกรุงเทพเนี่ยกทมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือไปยังเขตต่างๆทั้ง50เขตของกทม
ค่ะ
ให้พยายามประสานงานกับวัดเพื่อจัดกิจกรรมซึ่งตอนนี้ก็ได้ประมาณ99วัดในวันอาสาฬหบูชานี้ นอกจากนี้เนี่ยกรมป่าไม้ก็ดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ดีเนี่ย
อืม
ก็ช่วยสนับสนุนกล้าไม้ให้กับวัดในต่างจังหวัดที่เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนด้วยต้นไม้อันนี้คือ การขยายทางด้านของเครือข่ายและก็เชิงปริมาณ ส่วนในเชิงของเนื้อหาหรือประเด็นที่เราสื่อสารกับประชาชนเนี่ย เรามาพูดถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
หลายปีแรกเราพูดแต่เรื่องบุญว่าปลูกต้นไม้เป็นการทำบุญ
ค่ะ อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเรื่อง ฝุ่นควัน PM 2.5 นะครับว่าต้นไม้เนี่ย ทุกชนิดที่เราปลูกเนี่ยช่วยดักจับฝุ่นควันให้มันน้อยลง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรา แตกต่างไปจากหลายปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะก็เรียกว่าการทำบุญเนี่ยนะคะเราก็หวังผลให้เกิดความสบายใจตั้งแต่ตัวของเรานะคะแต่จะดีไม่น้อยเลยถ้าเกิดว่าการเวียนเทียนด้วยต้นไม้สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ดีต่อเราแล้วก็ดีต่อโลกด้วยนะคะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ปีนี้อยากจะสื่อสารกันคุณผู้ชมที่สนใจโครงการนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะที่มีชื่อว่าปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะนะคะก็เข้าไปเนี่ยจะมี QR code ให้สแกนดูแผนที่แล้วก็เรียกว่าเหมือนเป็นลายแทง location ต่างๆนะคะว่ามีโครงการไหนอยู่ที่วัดไหนบ้างทั่วประเทศเลยจะได้มาร่วมทำบุญด้วยต้นไม้กันงานนี้ confirm ว่าได้บุญอย่างแน่นอนนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะคะท่านพระคุณเจ้านะคะพระราชวัชระบัณฑิตค่ะเจ้าอาวาสวัดจากแดงค่ะกราบนมัสการค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณธวัชชัยโตศิ
เจริญพร
ครับ
ตระกูลนะคะในฐานะมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะค่ะและนี่คือนครฮิวใจในวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีโอกาสไปทำบุญเวียนเทียนกันนะคะอาสาฬหบูชานี้หากมีโอกาสในการเวียนด้วยต้นไม้แบบนี้อย่าลืมมาบอกเล่ากันฟังนะคะ
ยินดี